อปมช อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน นักประชาสัมพันธ์ผู้สื่อสารข้อมูลข่าวสารถึงลูกบ้านคนสุดท้ายของหมู่บ้าน สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองได้ดำเนินการตามแนวคิด สปขสอง สื่อสารสร้างสุขสู่ชุมชน โดยได้เริ่มดำเนินการ เก้า จังหวัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมบทบาทของเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นสื่อบุคคลที่มีศักยภาพ ใช้หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน และใช้สื่อออนไลน์ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มของหมู่บ้านอปมช จึงเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญและเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนในงานประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์มาโดยตลอด เพื่อเป็นการพัฒนาและรักษาเครือข่ายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนนำร่อง ดำเนินการเต็มพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีฝึกอบรมเครือข่ายอปมช ซึ่งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกสภาท้องถิ่นจำนวน สามพันเก้าร้อยสิบสี่ คน และดำเนินการคัดเลือกและจัดตั้งหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่องในพื้นที่ ยี่สิบห้า อำเภอ หมู่บ้านต้นแบบรวม ยี่สิบหก หมู่บ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ มาร่วมเป็นเครือข่ายพันธมิตรที่เข้มแข็งเหนียวแน่น มาร่วมทำงานด้านสื่อกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ส่งข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้านและกลุ่มไลน์ และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งการส่งเสริม รักษา พัฒนาทักษะเครือข่าย ให้เกิดการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน ภายในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้ดำเนินการจัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน จังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ และการอบรมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินงานหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่อง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างทักษะการผลิตชิ้นงาน ติ๊กต็อก รวมทั้งการระดมข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะแนวทางการขับเคลื่อนหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งที่สอง เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ รวมทั้งการพัฒนาและยกระดับการดำเนินงานของหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ ที่ได้ดำเนินการไว้แล้วนั้น ให้มีแนวทางการดำเนินงานร่วมกันในรูปแบบเครือข่ายงานประชาสัมพันธ์ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น มีการทำงานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ที่สะท้อนให้เห็นถึงการนำข้อมูลจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง หรือจากกรมประชาสัมพันธ์ ไปสื่อสารต่อผ่านช่องทางต่างๆสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ได้กำหนดจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำรายงานผลการดำเนินงานหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่องจังหวัดอุบลราชธานี ปี พ.ศ. สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการซักซ้อมการรายงานผลการดำเนินงานประเด็นประชาสัมพันธ์ในการสื่อสารสร้างการรับรู้และเข้าใจแก่ประชาชนตามโครงการให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันโดยจัดการประชุมในสามโซนพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้แก่โซนพื้นที่อำเภอโพไซ อำเภอเดชอุดม และอำเภอเมืองโดยการจัดการประชุมทั้งสองครั้งมีกลุ่มเป้าหมายคือกำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกสภาท้องถิ่นเทศบาลตำบลสมาชิกหรือตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลในตำบลที่มีหมู่บ้านเครือข่ายหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ทั้ง ยี่สิบหก หมู่บ้าน ยี่สิบห้า อำเภอ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสองได้เชิญผู้นำชุมชนของหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่องทั้ง ยี่สิบหก หมู่บ้านมาร่วมเสวนาพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงการต่อยอดการทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เฉพาะภายในหมู่บ้านตนเองให้ขยายวงกว้างขึ้นเป็นการประชาสัมพันธ์ในระดับจังหวัดด้วยการให้มีการจัดรายการวิทยุผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ในชื่อรายการเสียงจากหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ออนแอร์ทุกวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาโดยให้ผู้นำชุมชนของแต่ละหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่ผู้จัดรายการวิทยุเพื่อสื่อสารข่าวสารถึงพี่น้องประชาชน การประเมินผลการสื่อสารในหมู่บ้านภายใต้โครงการหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่องโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองได้ลงพื้นที่ณวัดศรีไข่ตำบลศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทำการติดตามรับฟังความคิดเห็นกลุ่มย่อยหรือโฟกัสกรุ๊ปจำนวน สิบสอง คนในเฉพาะประเด็นการรับรู้และเข้าใจข่าวสารการหลอกลวงออนไลน์ข่าวปลอมโดยผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีไข่ตำบลศรีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้มีแนวทางในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารไปยังประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านรู้ทันกลโกงรู้วิธีป้องกันมิจฉาชีพออนไลน์และไม่ให้ถูกตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์
ซึ่งจากสี่ห้าปีที่แล้วเรื่องข่าวข่าวปลอม fake news นี่ยังบ่ค่อยหลาย แต่ว่าปัจจุบันนี้คือหลายแรงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับบทบาทบทบาทแรกก็คือการติดตาม ข่าวที่ผ่านสื่อต่างๆ จากสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อกระแสหลักที่ พอเรารับรู้เราก็ต้องส่งผ่านทางช่องทางอื่นๆที่จำเป็นและก็สามารถประชาชนชาวบ้านเข้าถึงง่ายๆ อย่างเช่น สื่อของไลน์ของกลุ่มของหมู่บ้านสื่อผ่านทางของกระจายข่าวซึ่งสื่อหอกระจายข่าวถือว่าเป็นสื่อเป็นสื่อหลักก็ได้เป็นช่องทางหลักที่เขาสื่อสารสามารถจะสื่อสารเสาแรงส่งข่าวอธิบายให้พี่น้องรายละเอียดแล้วก็นอกนั้นก็ลงใน Facebook หรือว่า ในกลุ่มต่างๆเพื่อจะให้มันกระจายไป ผมว่าโลกสื่อสารนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า ถ้าเมื่อใดเขาได้รับรู้แล้วนั่นก็คือจะกลายเป็นเครื่องมือที่สามารถจะป้องกันได้อย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่า หรือว่าที่การหลอกลวงการตั๋วการต้มการอย่างต่างๆคือมันมีทุกรูปแบบหลายๆแต่ว่าที่หนักๆก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยการเอาคนที่รู้ไม่เท่าทันนี่ให้เป็นเหยื่อ สร้างแรงจูงใจโดยรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันก็คือ เอาข้อมูลข่าวสารนี่เป็นข่าวปลอมข่าวลวงนี่ ให้ประชาชนได้รับรู้ก่อนเพื่อเขาจะได้ป้องกันตนเอง
โดยผลการรับฟังความคิดเห็นกลุ่มย่อยเฉพาะประเด็นการรับรู้และเข้าใจข่าวสารการหลอกลวงออนไลน์ข่าวปลอมภายใต้โครงการหมู่บ้านประชาสัมพันธ์นำร่องผลคือประชาชนในหมู่บ้านปัจจุบันนี้ไม่มีผู้ถูกหลอกลวงเพราะผู้ใหญ่บ้านแจ้งข่าวสารในทุกช่องทางที่มีเช่นหอกระจายข่าวทางออนไลน์กลุ่มไลน์และ Facebook รวมถึงพบปะพูดคุยกับชาวบ้านอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าการมีอปมชซึ่งเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนของกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้นำพาข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้ส่งต่อไปยังพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นสามารถป้องกันความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้เพราะมีผู้นำที่สามารถนำพาการสื่อสารส่งต่อไปถึงประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช ถือเป็นบุคลากรหัวใจสำคัญในการทำหน้าที่ของผู้นำข่าวสารไปประชาสัมพันธ์ให้ถึงประชาชนคนสุดท้ายของหมู่บ้านได้รับรู้และเข้าใจตามเป้าหมายการทำงานคือครัวเรือนสุดท้ายของหมู่บ้านต้องได้ยิน